สวัสดีค่ะ พวกเราคณะกรรมการสภานักเรียน โรงเรียนโนนคูณวิทยาคารรัชมังคลาภิเษกวันนี้พวกเราได้มีโอกาสดีๆ ได้เข้าร่วมการถ่าย TSC รักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ เชิญรับชมรับฟังณบัดนี้ค่ะ
หนึ่ง กิจกรรมกวาดลานวัด เพื่อพัฒนาสถานที่ให้สะอาดและน่าอยู่ ช่วยให้วัดเป็นสถานที่ที่สะอาด ปลอดภัย และเหมาะกับการทำบุญ และประกอบกิจกรรมทางศาสนา ช่วยฝึกให้ความมีระเบียบวินัย การร่วมกันทำงานเป็นกลุ่ม ฝึกให้เราเป็นคนตรงต่อเวลา รับผิดชอบต่อหน้าที่จนงานสำเร็จ และเพื่อสร้างจิตสาธารณะ เป็นการฝึกให้เรารู้จักเสียสละเวลา แรงกาย เพื่อประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนค่ะ สอง กิจกรรมการถวายน้ำพระ เป็นการฝึกให้เราเป็นคนรู้จักเสียสละ แบ่งปันสิ่งที่ตนมีให้แก่ผู้อื่น เป็นการแสดงความเคารพต่อพระรัตนตรัย และถวายสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพระภิกษุสงฆ์ และยังช่วยให้เป็นการสืบสานวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนา ที่ทำกันมาตั้งแต่โบราณ การถวายน้ำพระ เป็นการฝึกการให้การสร้างบุญกุศล รักษาประเพณีไทย และฝึกสมาธิ ทำให้เราเกิดความสงบสุข ทั้งผู้ให้และผู้รับอีกด้วยค่ะ สาม การรดน้ำต้นไม้ เพื่อฝึกความมีเมตตาและจิตสาธารณะ การรดน้ำต้นไม้ทำให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งมีชีวิต และธรรมชาติ ฝึกให้เราเป็นคนมีจิตใจอ่อนโยน ช่วยสร้างความร่มรื่นและความสวยงาม ต้นไม้ที่ได้รับน้ำอย่างเพียงพอจะดูสดชื่น ทำให้สถานที่ที่ร่มรื่นและสวยงามค่ะ สี่ การเดินขบวนวันต่อต้านยาเสพติดโลก ทางคณะกรรมการสภานักเรียน โรงเรียนโนนคูณวิทยาคารรัชมังคลาภิเษกได้เข้าร่วมกิจกรรมการเดินขบวนวันต่อต้านยาเสพติดโลก เพื่อรณรงค์ให้คนในชุมชนตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติด ช่วยให้คนในชุมชนและนักเรียนเห็นโทษของยาเสพติด และห่างไกลยาเสพติด เป็นการประกาศจุดยืนรวมกันว่าไม่สนับสนุนและไม่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติด การเดินขบวนถือเป็นมาตรการหนึ่งในการป้องกันยาเสพติดไม่ให้เข้ามาในโรงเรียนและชุมชนได้ค่ะ ห้า กิจกรรมการเคารพธงชาติ จัดขึ้นเพื่อปลูกฝังความรักชาติ ความสามัคคี และความมีระเบียบวินัย ให้กับนักเรียนและประชาชนทุกคนค่ะ